ที่นี่ก็คืออุปกรณ์การเรียนทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ค่อนข้างที่จะแน่นมากทุกคน อุปกรณ์ห้องนี้ก็ประมาณล้านเหรียญเขาบอกมา น้องๆที่เรียนสายวิศวะจะเข้าใจว่า mecha คืออะไร ซึ่งเป็นวิชาที่ค่อนข้างยากมาก
และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง
ก็
อันนี้ที่นี่นะคะ รับ Practical Nursing รับนักเรียนต่างชาติ
อ่า
น่าจะเยอะที่สุดใน Ontario มั้งเขาบอกว่ารับ สิบหก ที่ ซึ่ง Humber College นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือเขาเป็น college ที่มีอัตราการจ้างงานสูงที่สุดในบรรดา college ทุก college ในโตรอนโตค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราไม่พบไม่เจอกันนานหลาย อี พี นะคะ ก็เป็นโอกาสดีค่ะวันนี้เราได้มาเยี่ยมเยือนนะคะ college อีกหนึ่ง college นะคะ ที่เราไปเยี่ยมเยือนกันมาแล้วนะคะหนึ่ง campus วันนี้เรามาอีก campus หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็น campus หลักของเขานะคะ ก็คือ Humber College นะคะที่ North Campus นั่นเอง มีพี่ตองอยู่คนเดียวนะคะ ก็ไม่ใช่รายการ Canada On The Go ของเรานะคะ ขอต้อนรับพิธีกรคู่ของเราค่ะ คุณป๊อปแป๊บค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเปิดรายการแบบแบบใหม่แบบสับเนาะถือกล้องเองอะไรอย่างนี้อ่าก็
แบบไปแบบสับเลย แล้วคือยังไงคะ ตอนนี้เราก็มาตรงเวลามากนะคะ เราควรรีบไหม
อ่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ International Center นะคะ เมื่อกี้เพิ่งคุยกับเจ้าหน้าที่เสร็จเนาะว่า เออ เดี๋ยวจะมีอะไรไปเดินดูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก็ไปเริ่มเดินดูกันเลยเนาะ ห้องต่อไปเนาะ มาดูตรงนี้ค่ะทุกคน นี่เลย Mechatronics นะคะ ก็คือเป็นห้องเรียน Mechatronics ซึ่งที่นี่มีการไปแข่งขัน แล้วก็ได้รางวัลมาเยอะแยะมากมายเลยทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์กลไก mecha นั่นเองเนาะ น้องๆที่เรียนสายวิศวะจะเข้าใจว่า mecha คืออะไร ซึ่งเป็นวิชาที่ค่อนข้างยากมาก เพราะว่ามีเด็กๆน้องๆแบบไม่สามารถจบสี่ปีด้วยวิชานี้ก็มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะเป็นวิชาปราบเซียนเลยใส่แบบสายคอมพิวเตอร์อย่างนี้เนาะ ค่ะอันนี้ก็ห้องเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะคะสำหรับน้องๆที่เรียนทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เนาะก็จะเป็นแบบเหมือนแขนกลหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อุปกรณ์ห้องนี้ก็ประมาณล้านเหรียญเขาบอกมา รถ นี้ค่ะทุกคนที่เห็นอยู่นะคะโซนนี้ไม่ใช่โซนทำงานแต่อย่างใด มันคือโซนเล่นเกมอ่ะ หลายๆคนแบบไปเรียนที่มหาลัยเนาะแบบยกคอมไปเองยกยกโน้ตบุ๊กไปเองเพื่อเล่นคอมที่นี่ไม่ต้องค่ะ มีให้จอพร้อมสำหรับเล่นเกม เมาส์อย่างดีคีย์บอร์ดอย่างดีสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนมันมีโต๊ะ โต๊ะแบบปรับขึ้นลงนี่ อ่าเห็นไหม ขึ้นลงอ่าใครไม่อยากนั่งก็ยืนเล่นอะไรอย่างนี้ เออ ใครไม่อยากยืนก็นั่งเล่นได้ เป็นมุมที่แบบสำหรับคอที่เป็นชอบเกมต้องชอบมากๆเลย ไปกันต่อค่ะทุกคน
Humber College เป็นสถาบันรัฐบาลที่ตั้งอยู่ในเมือง Toronto, Ontario ค่ะ มันมีทั้งหมด หก คณะ และมีโปรแกรม Full Time มากกว่า สองร้อยยี่สิบ โปรแกรม ในจำนวนนี้นะคะ มีนักเรียน Full Time มากกว่า สามหมื่นแปดพัน คนกันเลยทีเดียว ซึ่งในจำนวนนี้ก็ยังมีนักเรียนต่างชาติอีกประมาณ เก้าพัน คนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลก และความเลิศของที่นี่คือเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถขอ พี จี ดับเบิลยู พี ได้ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีในฐานะวีซ่าทำงานของนักเรียนที่เรียนจบแล้วนะคะ
ค่ะที่ทุกคนเห็นเนาะก็จะเป็น hotel office ซึ่งจะมีอยู่ สาม ห้องนะคะที่นี่เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยเพราะว่ามีโรงแรมเรียกว่าโรงแรมสิโรงแรมได้หรือเปล่ามี สาม ห้องเนาะก็จะเป็นโรงแรมที่คนที่มาเยี่ยม college หรือผู้ปกครองสามารถมานอนพักได้นี่จะเป็นห้อง สาม ห้องนะคะหนึ่ง สอง สามเนาะแล้วก็นี่จะเป็น front แบบต้อนรับทางเข้าก็คืออยู่ตรงนี้เนาะทั้ง สาม ห้องจะมามาคู่กับห้องทำงาน สาม ห้องเหมือนกันเลิศมาก ที่นี่ก็คืออุปกรณ์การเรียนทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ค่อนข้างที่จะแน่นมากทุกคน คนที่สนใจในด้านวิศวกรรมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไอ ที หรือพวกเอ่อ mecha อะไรหลายๆอย่างเนาะก็มาเรียนได้บอกไม่ถูกว่ามีอะไรบ้างเมื่อกี้ลืมแล้วเพราะว่าไม่ได้จบวิศวะมาเนาะเราจบเกษตรมาอธิบายไม่ค่อยถูกค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ thank you ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Academic and Career Success Center นะคะ ซึ่งสถานที่นี้นะคะเป็นศูนย์ที่ให้นักเรียนนะคะมาปรึกษาทั้งเรื่องการหางาน พาร์ทไทม์หรือแม้กระทั่ง full time ซึ่ง Humber College นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือเขาเป็น college ที่มีอัตราการจ้างงานสูงที่สุดในบรรดา college ทุก college ในโตรอนโตค่ะ เขาทุบสถิตินี้มาเป็นระยะเวลา สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ
นี่เดินมาข้างหลังนะคะทุกคนก็จะมีร้านกาแฟนะคะของกินอะไรต่างๆมากมายเนาะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยประจำ college นะคะก็คือร้านขายของหรือว่าสหกรณ์ของเรานั่นเองเออก็จะเป็น bookstore นะคะที่นี่ใช้ชื่อว่า bookstore จะมีขนมอาหารเครื่องดื่มแล้วก็อุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์เสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาที่นี่ก็ขายหมดเลย Humber นะคะก็เสื้อหนึ่งก็ตกประมาณ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ เหรียญนะคะเดินมันต่อค่ะว่าจะมีห้องอะไรน่าสนใจบ้างเมื่อกี้ห้องข้างหน้าแอบเห็นเนาะก็คือมีอาจารย์น่าจะเป็นอาจารย์นะคะกำลังขึ้นเค้กอยู่นะคะทำเค้กตกแต่งเค้กสวยงามมากเลยค่ะถือว่าเป็นศิลปะมากๆถ้าจากเมื่อกี้มาก็จะเป็นนี้เลยค่ะทุกคนเป็นจิมนะคะเป็น gym gymnasium ตอนนี้ก็ปิดอยู่อ่ะทุกคนเสียดายนะคะไม่ได้เดินเข้าไปดูเนาะก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะจิมปิดนะคะเพราะว่าวันนี้วันอะไรเอ่ยวันพฤหัสวันพุธอ๋อปิดเทอม ลืมไปค่ะ เพราะช่วงปิดเทอมนะคะ ก็จะไม่มีน้องๆที่จะมาเล่นกันนะคะ และที่นี่นะคะทุกคนก็คือห้องสมุดค่ะ เห็นป้ายก็รู้เลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ว่าจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะคะ ห้องสมุดที่ Humber College นะคะ จะตั้งอยู่ที่ชั้น สี่ นะคะ ของตึก แอล อาร์ ซี เลยเนาะอ่าก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะเป็นสามารถเดินได้ทั้งชั้นเลย
อันนี้ดูเบาๆเสียงหน่อยนะคะ
นี่นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะใช้เสียงเบาๆนะคะ เราจะไปข้างในกันค่ะทุกคน โต๊ะเรียน โต๊ะอ่านหนังสือ แล้วก็เป็นมุมโซฟาไว้พักผ่อนนะคะ ที่นี่ถือว่ายังเป็น college ที่มีหนังสืออยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามีหนังสือเยอะแยะมากมายเลยอ่าตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจเยี่ยมชมแล้วนะคะ กับพี่เจ้าหน้าที่ของเราเมื่อกี้เนาะเป็นไงบ้างคะ อธิบายให้คร่าวๆหน่อย เมื่อกี้ไปรับข่าวสารอะไรมาบ้าง
รับข่าวสารมาก็เยอะแยะนะคะพี่เจ้าหน้าที่น่ารักมากก็คือแบบว่าบอกเราแบบรายละเอียดดีมากก็คือหลักๆอ่ะที่นี่ก็คือโดดเด่นในเรื่องของอะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
เรื่องการหางานทำหลังเรียนจบค่ะ
อ่า
ก็คือที่นี่อ่ะที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเอ่อ Humber College นะคะเป็น college ที่มีอัตราการจ้างงานสูงสุดในถ้าเทียบกับ college ในโตรอนโตด้วยกันอะ
ลงนี้เลยค่ะ
แล้วเขาสถิตินี้เนี่ยคือมีมาเป็นระยะเวลา สิบเอ็ด ปีแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้แบบอุบอิบเอาเองนะ
เออ
เขาบอกว่าเป็น research ของ government ด้วยก็คือ สิบเอ็ด ปีซ้อนอ่า
อ่านี่เลยตรงนี้เลย ต รงนี้เลยใช่ไหม Academic ตรงนี้ใช่ไหม
ก็คือ Academic um, and Career Success Center นะคะเขาจะเป็นแบบว่าเป็นแผนกที่เป็น
ใช่
feel แบบว่าเวลาเราต้องการเป็นแบบมีปัญหาเรื่องการหางานต้องการคำปรึกษาการเขียนเรซูเม่หรือแม้แต่งานพาร์ทไทม์ก็คือเข้ามาที่นี่ได้ค่ะ
อือฮึ อ่าฮะ ขอหันไปหา background สวยๆหน่อยได้ไหม
<laughs> กำลัง
<laughs> แล้วก็เมากันต่อ
รู้ รู้ว่าหันค่ะแต่ไม่รู้จะยังไง
เออ อ่ะยังไงต่อ แล้วที่นี่มีมีเอ่อโปรแกรมอะไรที่เด่นๆบ้างใน North Campus
โปรแกรมที่เด่นนะคะที่แบบหายากอ่ะจากที่อื่นก็คือโปรแกรมแพทย์แผนจีนค่ะทุกคนเออที่นี่มีโปรแกรมแพทย์แผนจีนนะคะเรียนสามปี
อ่า บนรถ
นะคะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีสถานที่ให้เอ่อนักศึกษาได้ฝึกจริง ๆ แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญดูแลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราเรียนที่นี่เนี่ยเราอยากจะฝังเข็มครอบแก้วก็คือมีในราคาพิเศษ
อืม อ่าเอ้ยรู้สึกว่าเมื่อกี้ แพทย์แผนจีนมีน้องในเพจเราเคยทักมาหาคนหนึ่งที่จบแพทย์แผนจีนใช่หรือเปล่า
ใช
อ่าถือว่าเป็นโอกาสดีเลยเนาะ
่ ใช่ แต่คือเขาจบแพทย์แผนจีนมาแล้วไง อันนี้ก็คือแพทย์แผนจีนเหมือนเดิม
อ๋อ <laughs> แต่อ่ะถือว่าถือว่ามีอ่า
เขาอยากจะ ถือว่ามีเพราะว่าอันนี้เป็นหลักสูตร Advanced Diploma
ใช่เดี๋ยวต้องมาดูคอนต้องไปดู concept ของโปรแกรมนี้ก่อนว่าสามารถต่อยอดได้หรือเปล่าใช่ไหม
คือต่อยอดอะได้แน่นอน ถ้าสมมติคุณมาแบบไม่มี background ได้
อือฮึ
คือมาเรียนแบบไม่มี background อะได้
แต่เขาจบมาแล้ว
แต่เขาจบมาแล้วไงเออ
<laughs> มันไม่มีสูงกว่านี้เนาะอืมโอ่เคตรงนี้อยู่ที่ไหนเอ่ยตรงนี้เป็น
ใช
Photography Diploma นะคะสองพันยี่สิบสองอ่าน่าจะเป็นแบบ
ผลงาน
ประกวดผลงานรูปถ่าย
ผลงานของนักเรียนที่เรียนเอ่อ Diploma Program in Photography นะคะ
อ่า โอเคก็ อย่างแรกเลยที่มาที่ Humber ก็ชอบ เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเรื่องอยู่ไม่ไกลเพราะว่าอยู่ในโตรอนโตเนาะ
อืมค่ะ
อยู่ขึ้นมาทางทางเหนือนิดนึงเหนือเหนือขึ้นมาจาก
เหนือ West
เลคชอร์
West North ก็คืออยู่ทาง
ถือถือว่ายิงตรงขึ้นมาจาก Lakeshore เลยไหม
ได้คืออยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ Etobicoke เหมือนกัน
อ่าเพราะมันอยู่มันอยู่ฝั่งเดียวกันเลยเพราะว่า มีรถโดยสารเนาะระหว่าง campus ด้วยใช่ไหม
มีรถโดยสาร
<laughs> มีรถบัสอ่าอีดอกนะคะ
มีรถบัสจาก subway ค่ะ subway Kipling ค่ะ
เออเนาะก็ บรรยากาศน่าเรียนมากเนาะถือว่า
เข้ามาปุ๊บเราว้าวเลยใหญ่มาก
ว้าวว้าวว้าวอ่ะอาจจะไม่ได้ใหม่ไม่ได้ใหม่เหมือน
ไม่ได้ใหม่ทุกตึก แต่มีตึกที่ใหม่อยู่ ตึกเมื่อกี้ตึกนึงที่เราไปอ่ะเพิ่ง
อ่าเพิ่งเพิ่ง
เพิ่งมีประมาณสองปี
ใช
แล้วก็อ๋ออีกอย่างนึงที่ชอบก็คือเอ่อถ้าแบบเป็นนักเรียนวิศวะ
่
เครื่องไม้เครื่องมือยังไงล่ะซิส
อืม เครื่องไม้เครื่องมือถือว่าครบมากนี่เนื่องจากมีเพื่อนแล้วก็มีเอ่ออดีต ผูกฝังกับวิศวะค่อนข้างเยอะอ้าวเขาจะได้เห็นจะได้เห็นเครื่องมือวิศวะค่อนข้างที่จะแบบทันสมัยแล้วก็เยอะแยะมากมายเนาะวันนี้อาจจะพาไปเดินดูไม่หมดทุกโปรแกรมวันนี้เห็นเห็นโปรแกรมหลักๆก็ไม่ไม่กี่โปรแกรมเนาะที่แบบเรามาทัวร์กันเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงปิดเทอมแล้วแหละไม่ได้เห็นเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากมายเพราะว่าห้องปิดหมดเลยเนาะอืม
อ่า ใช่ ค่ะ
ใช่
และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งอันนี้ที่นี่นะคะรับ
ก็
practical nursing รับนักเรียนต่างชาติน่าจะเยอะที่สุดใน
อ่า
Ontario มั้งเขาบอกว่ารับ สิบหก ที่ ซึ่งถือว่าเยอะซึ่ง
สิบหกที่
ใช่ เยอะแล้วนะ
ถือว่าถือว่าเยอะแล้วนะเออเพราะบางที่รับแค่ที่เดียวสำหรับนักเรียนอินเตอร์เนาะ
ถือว่าเยอะแล้วที่อื่นรับ เอออย่างเงี้ยแบบใช่นักเรียนต่างชาติที่นี่รับค่ะ ซึ่งรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวก็ทักมาคุยในเพจแล้วกันว่าอะไรยังไง
อ่าแล้วก็คนไหนที่สนใจที่จะเอ่อสอบถามเรื่องอะไรต่างๆก็ทักมาขอลิงก์กันได้สมมติไปผ่านห้องเรียนนี้แบบน่าสนใจจังเลยขอลิงก์แบบโปรแกรมนี้ได้ไหมเดี๋ยวพี่ๆก็ส่งให้ในเพจได้เนาะ
ได้หมด ใช่ค่ะ
แล้วก็คนไหนที่สนใจนะคะที่จะมาเรียนต่อแคนาดาเนาะสามารถทักมาทางเพจ Goal Inter Education ได้นะคะเดี๋ยวพี่ป๊อปแป๊บจะเป็นคนตอบนะคะสำหรับเรื่อง การเรียนตอบให้คำปรึกษาเนาะพี่ป๊อปพี่ป๊อปแป๊บจะเป็นคนตอบเองนะคะ
ได้เลย ใช่ค่ะ สมัครเรียนกับเราไม่มีค่าดำเนินการไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงหมกเม็ดใดๆนะคะ เพราะว่าเราเป็น partner กับทางสถาบันที่แคนาดาค่ะ
ใช่ ก็น้องๆคนไหนที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลก่อนได้อันดับแรกเลย เพราะว่าการที่จะมาตัดสินใจมาต้องใช้เงินต้องใช้อะไรเยอะแยะมากมายเนาะ
อืม
ดังนั้นการสอบถามให้ได้ข้อมูลที่ชัวร์ที่สุด ถือเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เราสามารถตอบได้อย่างตรงแล้วก็แม่นยำอย่างแน่นอนขอฟันขอฟันธงอ่าแล้วก็คนไหนที่สนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาสมัครกันได้เลย
ที่สุด
ไม่ใช่เพียงแค่ college นี้ college เดียว แต่ว่าเกือบทุกที่เลยในแคนาดานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Goal Inter Education นะคะ แล้วก็ Canada on the Go สำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พี่ป๊อปแป๊บค่ะ
ค่ะ ไปแล้วเหรอ
เนาะ ไปแล้วฝากอะไรถึงน้องๆไหมคะ
โอเคค่ะ
อี พี นี้
ก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะคะ เพราะว่ายอดวิวเราถล่มทลายมาก รวมกันประมาณพันวิว
ลงไปสิบวิดีโอแล้วประมาณพันวิวสะใจมากดอกนะคะ
พันวิว
ก็ถือว่าเป็นการทำอะไรแบบสนุกสนุกเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะเพราะนานๆทีเราจะได้มาแบบบุก college กันเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปแบบเองเวลามาคนเดียวก็ไม่มีโอกาสได้มาใช่ไหมบุก college
ก็ไม่ได้บุกไปเยอะขนาดนี้
เอ อ
อันนี้เรามาในฐานะแบบว่าเอเจนต์สาวเออเขาก็เลยแบบพาทัวร์
ใช่ ตอนนี้เหงื่อดิฉันพร่ามากตอนนี้
ฉันก็งงว่าทำไมเหงื่อนางพรากแต่จริงๆอ่ะในข้างในตึกแอร์เย็นมากแต่ตึกนี้มันแบบ
เออ
ไม่ค่อยเย็นมากอ่ะเราต้องรีวิวขนาดเรื่องแอร์เลยเหรอคะ
โอเคต้องขอลาไปก่อนสำหรับ
โอเค
อี พี นี้นะคะสำหรับ Canada on the Go ติดตามใหม่ อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ
อยากให้นับคำว่าขอลาไปก่อนว่ากี่รอบ
อ่ะขอลาไปก่อนอีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้วบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ